โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบบอทนะครับ ก็ได้แก้เพิ่มนะครับ ปรับให้มันดีขึ้นนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาปรับเท่าไหร่แต่ตอนนี้มันก็โอเคแล้วแหละ ผมก็ไปลองตีแมปอื่นดูนะครับ แล้วก็เช็คเจอปัญหานู่นนี่นั่นก็ปรับแก้มาเรื่อยนะครับ อันนี้มันก็โอเคแล้ว เราลงไป map นี้นะครับ ผมโหลด map ไป พีระมิดมาไว้ ก็บอทตัวนี้เอาไปใช้กับเซิร์ฟเถื่อนพวก ตัวป้องกัน Gepard ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเซิร์ฟออฟไลน์เอามาทดสอบนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหา เวลาไปลงคลิปแล้วตัวละครชอบโดนแบน ก็เลยจะใช้เซิร์ฟออฟไลน์นะมันก็ค่าต่างๆ มันก็ใช้ค่าเดียวกันหมดนะครับ เวลาเราไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็แก้แค่ตรงจุดนี้นะครับ แก้แค่จุดนี้ อันนี้ก็เป็นไฟล์เอาไว้จูนเมาส์นะครับ ให้มันตรง เห็นไหมครับ ไว้เช็คเมาส์มันตรงหรือเปล่า ตรงตัวละครหรือเปล่า ไอ้ตรงมองไม่เห็นนี่มันมีเหมือนมี NPC อยู่ แต่เขาลบออกไม่หมด เจ้านี้นะ ตรงเป๊ะนะครับ ตอนแรกผมไปทำมุมมันเป็นมุมมองแบบ top down ไง top down ปุ๊บ ตอนมันคำนวณออกมาแล้วมันไม่เป๊ะนะครับ มันไม่เป๊ะ อันนี้ก็ยังมีเยื้องๆอยู่นิดๆ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นแบบมุมมองแบบ isometric ไงมันจะมีมุมเฉียง แกน Y แกนแนวตั้งเนี่ยนิดอยู่ประมาณ 40-50 องศาเนี่ยแหละ มันไม่ใช่เป็นแบบเห็นของ top down นะครับ เวลาเราไปคำนวณเมาส์อ่ะ มันจะ ผิดพลาดนิดนึง ผมก็เลยแก้ใหม่ แล้วก็แก้อะไรหลายๆอย่าง ก็จะมีตัวนี้เอาไว้จูนเมาส์ว่ามันเช็คเมาส์ว่ามันตรงหรือเปล่า เวลาเราไปเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วก็จะมี map tool ไอ้ตัวนี้ เอาไว้ เซตค่าเดินนะครับ อันนี้ map มันไม่ได้โหลดมานะครับ เราก็ต้องไปโหลดในหน้าเว็บมา โหลด map ผมลบออกไงมันเหลือแค่ map เดี๋ยวผมใช้ดู นี่ก็แก้ map ผมลบอันเก่าออกหมดนะครับก็เหลือแค่นี้ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่ผมลอง save ผมก็โหลดแค่พีระมิดมา ก็จะเป็น map แบบขาวดำนะครับเป็นแบบที่ในเกมใช้นะครับตัวนี้มันจะมีเว็บให้โหลดอยู่ จุดที่ขาวๆนี้ก็คือจุดที่เดินได้นะครับ ใน map มันจะเช็คในเกมมันจะเช็คจุดเฉพาะเดินได้เฉพาะจุดขาวๆส่วนสีอื่นมันจะเดินไม่ได้นะครับ ตัวเกมมันจะเช็คให้เลยอันนี้เป็น ดันพีระมิดนะครับ map ก็จะเล็กลงมา นี่ชั้น 4ที่ผม ไปลองทดสอบดูนะครับ ถ้าเป็นแบบสีมันจะไม่เหมือนในเกมนะครับขนาดอาจจะไม่เท่ากันแบบสีมันจะเอาไว้โชว์เฉยแต่ถ้าเป็นสีแบบเนี้ยก็คือเป็นที่เกมใช้นะครับ ขนาดจะเท่ากับตัวเกมมัน render ออกมาเลยใน minimap นะครับ ไอ้ที่ตำแหน่งตรงนี้ก็จะเป็นพิกเซลของมัน เวลาเราขยับ โอเคประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ ลากตำแหน่งเดินนะครับเราอยากไปเล่น map ไหนฟาร์ม map ไหนเราก็โหลด map มาลง แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ monster นะครับทั้งหมด ถ้าไม่มีเราก็เพิ่มได้นะครับก็เพิ่ม ID ตัวนี้เราไปหาดูในเว็บ Database ของมันได้นะครับมันมีเยอะแยะ ชื่อแล้วก็ ID นะครับ ID Monster ถ้าไม่มีเราก็มาเพิ่มแต่อันเนี้ยมันครบอยู่แล้ว น่าจะครบนะครับ item เหมือนกัน สมมติไอ้ monster ตัวนี้มัน drop item อันนี้นะครับมันจะบอกเลยในหน้าเว็บอะเราแค่เอาไปกรอกในพิมพ์ชื่อเนี่ย เอาไปกรอกในตัวบอทนะครับมันก็จะ เก็บให้ถ้ามันเจอนะครับ ถ้ามันเจอมันจะเก็บเลย โอเคคราวนี้เราก็ แต่ผมไป map อันนี้ก่อน buff ก่อนของกากนะครับ โดนลุมตายบ่อยนกก็ยังไม่ได้ไปเอาเลยเนี่ยเสกนกไม่เป็น ไปเอาที่อะไรกิวอะไรสักอย่างนึงมั้งผมไม่ได้เล่นนานอะไรตัวธนู โอเคไปอันนี้ก็ได้ตรงนี้มี warp อยู่ เนี่ยของเนี่ยขายเต็มเลยครับ ชุด <laughs> แต่ราคานี่ไม่ต้องพูดถึง ไปที่ดันนะครับ ดันล่าสุด ดูยิงรัวๆของไม่ได้แรงนะถ้าแรงตายไปนานแล้วนี่ยังยิง เบาอยู่ โอเคอันนี้ชั้น4ผมโหลด map มาแล้ว ถ้าไม่โหลดมาเวลาเรา run มันจะไม่โชว์ขึ้นมา ผมขี้เกียจโหลดทั้งหมดนะครับเอาแค่ map ที่เราใช้ฟาร์มก็พอ เราไปหาโหลดเอาเองครับ โอเคตรงนี้ผมก็ปรับเพิ่มนะครับแก้พวกปั๊มยาอะไรพวกนี้แล้วก็วิ่งนะครับ ไอ้รอบแรกมันจะไม่มีวิ่งนะอันนี้มันจะเป็นวิ่งหนีนะครับข้างบน เวลาเราใกล้ตายเจอมอนเยอะมันจะวิ่งหนีให้ รู้สึกว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะเนี่ยที่มันจะวิ่งหนี เวลาโดนมอนลุมไม่เคยใช้เลย อันนี้ก็คือกดวิ่งหา monster นะครับคือ warp ไปลงแล้วก็รอสักพักหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ชื่อมอนนะครับเราจะไปดูในเว็บเบสหรือเราจะเดินดูใน map เอาก็ได้นะครับ ก็มาวางใส่นะครับ Mummy Ancient Mummy ไม่ครบแล้วเนี่ย Archer ไม่มีนะ map เนี่ย โอเคแล้วก็มีกูลมีพวกผีปอบอะไรอยู่ แล้วก็การ์ดนะครับ เราจะให้มันเก็บอะไรถ้าไม่มันเก็บเราก็ลบออกได้ กด save ไป ก็ skill นะครับเราจะตีธรรมดาก็ได้สมมติเราเล่นสายนี้เราอยากตีธรรมดาก็ติ๊ก normal นะครับ อยากใช้ skill เราก็ติ๊ก skill มันก็จะตีทั้งธรรมดาทั้งกดใช้ skill นะครับ ใช้ skill ผมเคยลองใช้ดูแล้ว เดี๋ยวผมทำตัวเวียเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ skill ให้ดู นี่ตีธรรมดาไปก่อนครับ ไม่ได้เอายา SP มา ตั้งประมาณนี้ก็จะวิ่งหานะครับ เราก็ย่อจอหน่อยก็ได้ถ้ามันใหญ่ไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กด start ปิดตรงนี้ด้วย อันนี้ถ้าเราไม่อยากดูเราก็ปิดไปได้นะครับวันไหนไม่อยากดู ก็กด start นะครับแล้วก็เอาเมาส์มาคลิกในหน้าจอให้มัน active นะครับ มันก็จะยิงตัวที่เรานี้นะครับ วิ่งหา มีแต่ผีปอบ อันนี้มัมมี่นะครับมี บางทีมันพันผ้าเหมือนกันแต่ชื่อไม่เหมือนกันนะ มีกูลมีมัมมี่ skill buff ก็จะเป็น skill buff แบบ ผมยังไม่ได้เพิ่มนะครับมันจะมี buff สองแบบอะ buff แบบเรากดสองทีแล้วมันจะ buff จะใส่ตัวเองใช่ไหมครับกับแบบ buff แบบล็อกเป้า ตรงนี้ต้องแก้นะต้องเพิ่มนะครับตอนนี้มันมีแค่ buff แบบล็อกเป้าเอานะครับก็คือเรากด buff แล้วเราก็ล็อกเป้าหมายที่เราจะ buff ใส่ มันเป็น buff แบบใส่ตัวเองทั้งนั้นนะครับ ยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้เพิ่ม ไอ้ buff กดสองที แกตอนแรกไปลองแค่ map เดียวไงคราวนี้มาลอง map อื่นเอ๊ะทำไมมันแบบแปลกๆก็เลยมาแก้เพิ่ม การคลิกเมาส์อะไรนี่แม่นยำขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเคคราวนี้มาดูแบบใช้ skill นะครับ เวลาเราจะออกเรากด Alternate Tab นะครับให้มันเด้งมาอยู่นี่ ถ้าหน้าจอมันไม่ได้ Active บอทมันจะหยุดทำงานนะครับ เราก็แก้ไป เราอยากจะลองใช้ skill ดูนะครับ F4 F5 เราก็กด Add เข้าไปนะครับ ตอนนี้ buff ยัง ไม่มีอันนี้มันเป็น buff แบบ กด2ที ตรงนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะ แล้วก็ลองกด start ดู เห็นไหมครับมันก็จะกด skill ใส่รัวๆเลย ตายเร็วกว่าเดิม MP จะหมด SASP จะหมด ไม่ได้เอายามา ถ้าเล่นสายเวทอาจจะดีมากเลยใช้บอทตัวนี้ ลาก skill ใส่แล้วก็หนี บอทไม่เดินนะครับบอทถ้าเป็นแบบวิ่งมันจะไม่เดิน ผมไม่ได้เขียนให้มันเดิน บางทีมันไม่ได้อยู่ในระยะนะตัวบอทกำหนดระยะได้ มันจะตีแค่มอนที่อยู่ในระยะนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปรับให้มันเช็คได้หลายรอบหน่อยเวลามันวิ่งลงนะครับ ตอนนี้มันอาจจะวิ่งแบบไวเกินมันก็เลยแบบ ไม่อันนี้ ตายแล้วเนี่ยเกือบ ตอนนี้มันวิ่งลงปุ๊บแล้วมันเช็คเร็วเกินไปมันก็เลยแบบไปเจอ monster นะครับ HP จะหมด บางทีมันวิ่งลงแบบเร็วเกินไป อันนี้ยิงไม่ได้แล้วเนี่ย มายิงไม่ได้ โอเคก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าให้มันเก็บถ้ามันอันไหนมัน drop อยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับตามชื่อมันก็จะเก็บให้นะครับ เดี๋ยวจะแก้ส่วนที่มันเวลามันวิ่งลงมาแล้วมันเจอมอน แล้วมันวิ่งหนีเลยแบบมันเร็วเกินไปมันบางทีมันไม่ได้เช็คครับ นั่นไปเดินเข้าวาร์ป เอา อยู่ใกล้วาร์ปเกินไปอันนี้ต้อง <coughs> จุดทางเข้า ตายตอนนี้ปั๊มยาไม่ทันนะครับ โดนลุม damage เยอะ ตัวบอทมันก็จะโชว์สถานะตรงนี้ด้วยผมเขียนให้มันโชว์นะครับมันทำอะไรบ้าง เอาไว้ debug เฉยๆบางทีมันค้างอยู่ตรงจุดไหนเราไม่รู้ ก็โอเคละบอท ถ้าไปใช้เซิร์ฟอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็จะมีแต่เป็นเซิร์ฟของ เซิร์ฟจริงอะ เซิร์ฟจริงเราจะต้องมีวิธีการบายพาสก่อน แต่เซิร์ฟจริงก็เขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ เขียนแบบใช้ อันนี้เลย ถ้าเป็นเซิร์ฟจริงอะ ใช้ memory ล้วนๆ pure ๆเลยนะครับ อันนี้ยังใช้เมาส์คลิกอยู่เพราะว่าในตัว Gepard นะครับ มันจะติด คำสั่งเวลาเราเขียน mem ทับลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเซิร์ฟจริงเราจะใช้ Pure Memory เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เมาส์ คือเราเจอ monster อยู่ใกล้ใช่ไหมครับ เราก็ก๊อป เอา demon มาใส่ ล็อกหัวมันก่อนครับ พอล็อกเสร็จเราก็สั่งโจมตีไป มันน่าจะอยู่เกินระยะเนี่ย ถ้ามันไม่โจมตี อันนี้น่าจะไม่ได้อยู่ในระยะนะ ผมไม่ได้เขียนให้มันโชว์มาหมด มันไม่ได้อยู่ในระยะ เราจะเช็คเขียนเช็คก่อนว่า monster ตัวไหนมันอยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เราก็ค่อย อันนี้ไปนะครับ monster ตัวที่มันอยู่ในหน้าจอเราอะ ใกล้ที่สุด เราก็เอา ID นั้นมาแล้วก็ล็อกโจมตีนะ ตัวอันนี้น่าจะอยู่เดี๋ยวลองอันนี้นะครับก็ ID มานี้เป็นมอนวิวเราก็เอามาใส่ ตรงนี้ล็อกเป้าหมายก่อนนะเลือกเป้าหมายเสร็จแล้วเราก็โจมตีธรรมดาเข้าไปมันก็จะโจมตี อันนี้ก็คือแบบ ใช้ memory ล้วนๆ อย่างเราจะเอาแบบในเนี้ยมันมี monster อะไรอยู่บ้าง เราไปดูใน เว็บเพจเอาก็ได้ ในนี้ก็น่าจะมีอยู่ มันก็จะบอกอยู่ว่า map อะไรมีอะไรอยู่นะครับ เนี่ยก็จะมี Yellow Pants มีอะไรบอก เราก็พิมพ์ชื่อในนี้ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับบอท ใครสนใจก็ทัก มาได้นะครับ มีทั้งมอนมีอะไรหมด เราไม่ต้องไปจับภาพนะครับ จับภาพมันไม่แม่นยำนะครับ เพราะว่าแต่ละแมปมันถ้าไปจับภาพอะแต่ละแมปมันไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องไปโมไฟล์อีกอะไรอีกอย่างนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ